สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับนะตอนนี้ยินดีต้อนรับกุ๊กเอกอีกรอบหนึ่งนะครับเนอะครับผม
ครับผม
ครับวันนี้กุ๊กเอกจะมาแนะนำสูตรวิธีการทำอย่างก็
ไอ้กิมจิครับผม
กิมจิ
ครับ
นะครับอันนี้เขายกมาถึงมาให้พอหน้าจอเลยนะครับเพื่อ FC ท่านได้สนใจอยากจะทำนะครับ สูตรนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เอกแนะนำก่อนครับ อันนี้เขาใจอย่างนี้
มันเป็นผักกาดขาวเนาะแต่มันทั่วไปเขาก็ใช้ผักกาดขาวเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ผักกาดขาวนี่ก็ ประมาณ5 กิโลนะครับ
5 กิโล
ผม5 กิโล
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ มันจะเป็นขิงนะครับ ขิงนี่เขาก็ ขิงตัวนี้ เราใส่แค่ประมาณใจ70 กรัม
70 กรัม
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ แล้วก็กระเทียมนะครับผมกีบใหญ่ตัวเนี้ยเอา แค่ประมาณไอ้140 กรัมหรือ130 กรัมก็ได้ผม
อ๋อครับ
แล้วก็หอมหัวใหญ่ประมาณนี้ก็สักสามหัวกับผมก็ประมาณสัก160 กรัมก็ประมาณนี้ผม
ครับ
ตัวนี้ นี่คือไอ้ตัวนี้แล้วก็ ไอ้สีสันให้หน่อยก็คือหัวไชเท้ากับแครอทเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีต้นหอมที่แช่น้ำไว้เนาะต้นหอมแล้วก็
ครับ
นี่คือตัวปรุงเนาะ
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวจะมีไอ้ขั้นตอนกรรมคือการทำขั้นที่ว่าไอ้หมักไอ้ตัวนี้มันไอ้เนี่ยให้มันแบบ กินได้แบบบ่ต้องไปตากแดดอย่างที่ว่าเราหรือก่อนพักอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เอาใช้เกลือนะครับ5 กิโลก็ใช้เกลือ เม็ดนะครับเกลือเม็ดนะครับถ้าเป็นเกลือป่นยาซานะผมผักมันจะเน่านะครับ
อ๋อ
ก็เป็นเกลือเม็ดอย่างเดียว ก็คือ5 โล ก็คือถุงหนึ่งก็5 บาทถึง10 บาทบ้านเรา
10 บาทครับ
ครับ ถ้าว่า10 โลก็เพิ่มนี่ไปปริมาณนี้ไปผม
อ๋อ
นะครับ อย่างถ้าว่า อย่าง5 โลตัวนี้ ก็กระเทียมหานี้นี่ก็เขากับถ้าอยากเยอะๆเขาก็เพิ่มปริมาณไอ้นี่ไปแหม
ครับ
ไปแหมนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนี้กันนะครับ
ครับ
ตัวนี้
อืมผักกาดขาวแล้วก็นี่หั่นเปิ้นเอาไปตากแดดมันก็
<laughs> ครับผม
อ๋อแต่นี่มันต้องตากนะครับเนาะ
ต้องตายผม นี่ครับเอา ผ่าครึ่งพอแล้วผม
ครับ
ผ่าครึ่งแต่ผักเนี่ยไม่ต้องไปล้างด้วยนะครับผม
อ๋อ
เพราะเขาต้องมาแช่เกลือแล้วเขาก็ต้องมาล้างให้มันออกกำ
อ๋อครับ
ครับ
ครับฝั่งเอาไปล่างเถอะนะครับ
กินได้อะครับผม
อ๋อไว้ตั้งนอกพอแล้วมันแบบเสียมันยัง
ถ้าว่าถ้าสีบางงามเขาก็ออกแค่สักใบสองใบครับผมประมาณนี้ผม
ครับ
เพราะว่า ถ้าออกมดนี่ก็เสียดายเพราะมันก็มันไม่ได้แข็งเนาะผัก
ครับครับ
กาดขาวอะมันเหมือนกับผัก
กุ๊กประจำ โรงแรมนะครับ วอเตอร์ฟอร์ดสนามกอล์ฟ นะครับ นี่ ได้มีโอกาสดีได้มาแนะนำคือ FC อยากจะทำไว้กิน ที่บ้านนะครับ
นะครับ
แนะนำถ้ามีกะละมังใหญ่ใช้กะละมังใหญ่เลยนะครับ
ครับแต่ว่ามันจะแน่นกว่ามันจะล้นกว่าคือมันแบบเป็นอย่างคือเราเอาเกลือไม่ใส่สักกำแช่น้ำไว้มันจะยอบลง
อ๋อมันจะยุบลงเนาะ
มันจะลงเหลือแค่นี้ครับผมมันจะล้นที่นี่ผม
ครับครับ
เดี๋ยวนะครับ ต้นหอม คือต้องใจไอ้ พริกแห้งนะครับเขาถามว่าไอ้แล้วพริกของเกาหลีแล้วมีก็หรือว่าต้องหาที่ไหนคือว่า คือถ้าเป็นสูตรของผมนี่ขอแนะนำว่าเอาที่มันง่ายๆนะครับสะดวกรวดเร็วดีกว่าก็เอาเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ
ครับ
เราก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อน
ครับ
แช่น้ำไว้ให้มันอืดเนาะเป็นอย่างเงี้ยผม แล้วเราก็เอามีดกรีดตรงกลางแล้วก็เอาไส้ข้างในออกหมดเลยเหลือก็แล้วก็เปลือกอ่ะเปลือกนี่แดงๆนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเราก็เอาผสมกับตัวไอ้กระเทียมหอมเนี่ยแล้วไปปั่น
อ๋อ
กับไอ้น้ำปลา น้ำปลาก็จะประมาณ ถ้าเป็นแก้วน้ำเราก็จะประมาณหนึ่งแก้วผมน้ำปลาเทไป
อ๋อครับครับประมาณหนึ่งแก้วน้ำเนาะ
อันนี้ผม ครับ เดี๋ยวไปนี่รอบเนาะเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมเนี่ย
โอเคโอเคครับ
แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมเนี่ยก็คือว่าถ้า5 โลกับ บ้านเราขายเนาะกำ10 บาทสบายกับประมาณนี้ผมเนาะเอาสัก2
ครับ
กำ ตัวนี้นะครับ
ครับ ใจเกลือเม็ดอย่างเดียวนะครับ
ครับผมเป็นนิดเดียวครับ เขาก็ เดี๋ยวขอโทษนะครับเอาครึ่งก่อนเอาใส่แบบ
ครับ
ครึ่งหนึ่งข้างบนอีกครึ่งหนึ่ง ข้างล่าง
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยว เอาใส่น้ำก่อน
อ๋อครับ อืม
ให้เกลือเม็ดมันเข้าในไอ้นี่ผม
ครับ
โอเคแล้วครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวมาใส่ครับ
แช่ไว้ประมาณกี่นาทีนี่มันจะยุบ
ถ้าตัวนี้ก็ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ ต้องครึ่งชั่วโมงไปผมหรือหนึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อ หนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ
ครับผมถ้ามันจะให้มันดีกับให้มันพอดีกับประมาณ1
อืม
ชั่วโมงครับผม
ครับแช่ไว้
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำ
น้ำใส่อีกรอบเนาะ
ครับ
ครับ
เราจะได้มันนี่เดียวครับ ใส่ให้น้ำมันอยู่ดับดูสักบนนิดหน่อยครับ
อ๋อครับ
มันจะได้ท่วมครับมันจะได้
ครับ
ไอ้นี่เดียวผมเป็นมันได้เป็นเดียวก็มันก็ยอบลงถ้ามันยอบลงก็คือพักมันก็
อ่า
ไอ้ยมเนาะมันเฮายมเนาะมันก็จะได้แบบนิดหน่อย
ครับ
แต่ที่ว่าถ้ามันยมลงปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเม็ดมันละลายปั๊บก็ ถือว่าจะได้แล้วผมบ่ต้องถึงรอถึงชั่วโมงก็ได้ผม
อ๋อ
ตัวนี้ครับ
เอาน้ำใส่น้อยเนาะ
ครับผม
อ่าครับ นี่ละเอียดยิบเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับใครที่ชอบ กินแบบต้องเดินทางไปถึงเกาหลี กุ๊กเอกเอามาเสิร์ฟถึงหน้าจอเลยนะครับ ถ้าใครบ่ชอบกินผักกาดขาวก็ใจ
ไอ้ผักกาดจ้อนก็ได้ผม
ผักกาดเนาะ
ผักกาดจ้อนผัดกวางตุ้งฮ่องเต้ก็ได้ผมหรือไอ้ กะหล่ำก็ได้ผม
อ๋อ
ถ้ามากแบบไอ้แบบ เผ็ดๆหรือแบบ คล้ายๆแบบกินกับซิดกับก็คือต้นหอม กิมจิต้นหอมก็ได้ครับ
อ๋อต้นหอม อ๋อ
จะเอาเฉพาะทำกิมจิกับเป็นต้นหอมก็ได้ตัวนี้นะครับ
อื ม
มันมีหลายหลายอย่างเนาะ
ครับครับครับวันนี้เอาสูตรง่ายๆนะหาซื้อได้แต่หมูกาดบ้านเฮานะครับ
บางทีจะให้ไก่ฟ้ามันถึงมันจะโยมจริงมันจะยอดจริงแต่ว่า ก้านมันครับมันกรอบ
อ๋อเวลาเขามากินเนาะ
ครับ
อืมเกลือเนาะ
มันจะแบบครับมีการว่าแบบนุ่มนิ่มแบบมันกรอบเลยครับผม
ครับ
เนี่ยเป็นแบบ สักกำ
ตั้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับต้อนรับกุ๊กเอกแห่งหนึ่งคลิปนะครับผมหลังจากทำกิมจิกันแล้ว เอกจะมาโชว์ฝีมือแล้ววันนี้นะครับวันนี้ไปกาดมานะครับไปปะใส่บนนี้ไข่เครื่องในนี่นะครับ นี่กุ๊กเอกต้มส้มมากินนะครับ เมื่อเราไม่ได้ปะกันนะ <laughs>
ครับ
ในข่าวว่าพระอาจารย์อย่างเหรอ มัดมือเนาะ
ครับผม
ในวันที่4นะครับ4 มีนา นะครับ เดี๋ยวจะไปหลวมถ้าไม่ได้ติดภารกิจจะได้ไปกรุงเทพก่อนนะกุ๊กเอก
ครับผมครับ
ไปแน่นอนนะครับหมู่เดียวกันเนาะ
ครับ
ดูกุ๊กเอกกำลังซอยเครื่องหั่นเครื่อง วันนี้มีหม้อไฟเนื้อใส่หม้อไฟเนาะ
อ๋อครับ
เขาถ่านเนาะ
ครับครับ
ครับกินฮ้อนๆนะครับ
สั่งให้ทำเดี๋ยวเตรียม สื่ออันอย่างไว้เดี๋ยว ตังค์ให้ผมบอกจัดการให้เจ้าให้กามือกา
กุ๊กเอกจะล่าง
เทียม นะครับ
นะครับด้วยเกลือนะครับน้ำเกลือ
เดี๋ยวเปิดมาจิ้มกับมันหลอกคนละ
เราต้องคือมันไอ้นี่ก่อนนะผมคือมันคือไอ้ปรับให้มันรับไอ้กระด้างหน่อยนึง
รอจะรับก่อนเนาะ คืออัน
อ๋อ
ครับเพราะมันจะเละนะครับเนาะมันจะเละเวลาเราไปนี่มันจะมางาม
ครับ
มันเละมันเก่าเนี่ย
ครับ
ครับ
ยันสื่ออัน ก็เก่าอ่ะ
แต่ว่าถ้าเราใส่เกลือไปก็สักกำมันจะบะเละผม
อืม
แล้วน้ำมันจะบะขุ่นน้ำมันจะใสเราต้มเนี่ยผมต้มนมื
อืม อ มเทคนิคนะครับ
มันจะบะขุ่น สักกำ
เราสกรรมเนาะแล้วก็ล่าง
ครับ
น้ำออก
ครับ
นะครับ
ทำให้ไข่นี่จะแข็งตัว
อ๋อ ไข่แข็งนะไข่ไก่นะครับ กุ๊กเอกเคยหัว เออ เดี๋ยวไป <laughs> ก็จะได้มัดมือแล้วเนาะ เออ นะครับ
แต่ก็จะไปเนี่ย
คนที่สระบุรีผมจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อ ที่สามก๊อก เอาได้ไก่มาสระบุรีกันเนาะ
เออกะละมังมันน้อยไปหน่อย ครับ ต้องพลิกนะครับ เนี่ย มันได้แล้ว
ไอ้ข้างล่างนะ มันจะโยมเนาะ มันจะ
ครับ
แต่ว่าบ่ใช่ว่ามันโยมหมดนะครับ แต่ก้านมันจะแข็ง มันจะกรอบเวลาเรากิน อ๋อ เดี๋ยวก็พลิกเอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอา
เออ เออ ครับ ที่เอาตังบนลงไปตังลุ่มนะ นี่ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ใส่เกลืออย่างสักถุงก็ได้ผม ถ้าแบบจะให้มันเป็นเร็วนะครับ
อ๋อ
เป็นเร็ว
เกลือใส่นักมันเป็นหยังเนาะ
ก็เป็นหยัง เพราะเราต้องล้างน้ำดี
ต้องล้างน้ำ
ครับ ถ้ายิ่งเค็มยิ่งดี แต่ขอว่าเกลืออย่างนี้บ่ต้องใส่นะ
อ๋อ ต้องใช้เกลือเม็ด
ครับ เกลือปรุงทิพย์ต้องใส่ผม
ผู้กองเนี่ยอยากกิน อยากกิน <laughs> เฮ้ย เอกมาจัดนี่เลยนะครับ
ก็ใส่กับเผา ก็ต้องใส่กับต้นหอมนะก่อน
ครับ เริ่มได้เลย
นี่เขาล้างน้ำเกลือนี่
ครับ
คือแบบว่า แล้วก็ล้างอันนี้ไปตวยนะครับ ครับ ประเภทสารพิษเนาะ
คือครับ ครับ ไอ้ออกไป สารพิษออกไปนะครับ
แม่นนะครับ เกลือนะครับ ล้างดีๆ นะครับ
ครับ
เพราะว่าสังเกตเนาะ
ครับ
สังเกตว่ามันแมงฮอยกินมันบ่มี
ครับ
ต้องแช่น้ำเกลือนะครับ
เพราะว่าเนี่ยครับ มันจะคายเกลือ ทำให้คายที่น้ำผักออกมาตวย
ครับ
ทำให้ไอ้พวกสารพิษกาอย่างกาออกมาตวย
อ๋อ
มัน
ล้างเนาะ
ครับ มันล้าง มันจะปลอดภัย
แม่นนะครับ
เหมือนเอาน้ำเกลือล้างแผลนี่นะ
ครับผม เพราะว่าของผมนี่ทำมันบ่ได้ใส่ไอ้ คือว่าไอ้สารกันบูดหรือว่าไอ้เนาะ
ครับ ครับ
สีเจือปน นี่คือแบบสดๆ มันกินได้ ถึงเฮาใส่ตู้เย็นไว้ปุ๊บ ก็ประมาณที่ผมกะไว้ก็คงประมาณ 1 เดือนที่ว่ากิน ครับ มันจะบ่ส้มเลยแบบ ถ้าอย่างที่ว่าเขาว่าส้มขนาด คือว่ามัน คือมันมีตัวสารเร่งตัวที่เขาเอามาขายเนี่ยครับ
อ๋อ
สีมันจะขาว มันแบบยังขาว ขาวเปิดครับ ขาวเปิด อันนี้มันสีมันจะเอี้ยตลอด
ครับ
มันเหมือนเดิม
ครับ สีตลอดเลย จะบ่มีกันที่ว่ามันจะอันเป็นสีขาวแบบไหม้แบบนี้เลยผม แบบอย่างเขาเอาไปลวกอย่างต้มเนี่ยมันจะนะครับสีมันจะเป็นเอี้ยตลอดเลยอะ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ โอเคครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวแม่นสักกำ
สักกำครับผม
ครับ
นี่นะครับ
ได้บ่ได้
ครับ สีผักมันจะสดนะครับมันบ่มานเนาะ
ครับ
อู้ถึง มันจะสีเขียว มันจะบ่มีการมาน ถ้าเป็นอย่างที่อื่น ถ้าเขาใส่สารหั้นตวยมันก็ <laughs> มันไปมันจะมาน มันจะกลายเป็นคล้ายผักลวก ผักต้มอะครับ อันนี้มันจะสีเขียว มันจะอยู่ตลอดนะผม
ครับ
อันนี้
นี่เขาล้างน้ำออก
ครับ
ล้างเกลือออก
ครับ
อ๋อ โอเค ล้างกี่น้ำเอก หรือว่าทีเดียว
ถ้าจะล้างนี่คือประมาณสองน้ำครับผม
อ๋อ สองน้ำ
ครับ
ครับ
ครับ ถ้าเฮาล้าง เฮาก็ล้างธรรมดานะครับ แต่เฮาบ่ต้องไปขยำขยี้มัน อ๋อ ผักมันจะจ้ำเนาะ ครับ ก้าเกลือมันตึงนี่ครับผม
ครับ
ตี้ซองก๋วยเตี๋ยวนี่ไปเนาะ
ครับผม
เออ นั่นกะ
ครับ
อันนี้น้อยเราไปไว้
ฮะ
เอาละ มาเอา
ธรรมดา ธรรมดา
เนี่ย
เออ มันอาจจะลงมีอยู่กี้
ตามครับ
ง่ายกว่า
กุ๊กเอกเบิ่งมันยัดน้ำลงเอี้ยเนาะ
ครับผม
อ๋อ นี่ให้มันแห้งหน่อยกะ
ครับ ถ้ามันอมน้ำก็ ถ้าเราใส่เครื่องไปมันจะจ๋า
อ๋อ
จะต้อง จะแบบปรุงหั่นปรุงนี่กลายเป็นเพี้ยนไป
อันนี้เอาละ เอาไปแห้งเลยครับว่า ต้องแห้ง
อ๋อ ต้องแห้ง นี่รอบแรกอยู่ครับ เดี๋ยวรอบสองค่อยๆ ยัดไว้ ถ้าให้มันยัดน้ำก็ประมาณสัก
เนาะ วาง
ครับ สัก 10 นาทีให้น้ำมันนิ่ม
อ๋อ
ยัดไว้
ล้างน้ำสองสามรอบนะครับ มันจะว่าเรื่องล้างน้ำเดียวเนาะ
ครับ
นะครับ
เป็นหินเป็นเม็ดทรายข้างใน
น้ำเนาะ ข้างล่าง ครับ เป็นไข่เป็นหินเป็นทรายติดนะครับ ข้างล่างสะอาด
มันจะเป็นหยากนี่ครับ มันจะเป็นหยากเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เกลือนะครับ นี่เป็นเม็ดทรายนะที่ว่านะฮะ
อ๋อ นะครับ นะครับ แม่น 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 ประมาณสองน้ำสามน้ำ นี่ขอบคุณป๋าเที่ยงนะครับ เนอะ สนับสนุนไฟเหมาะ <laughs> สุดยอดอะ นี่น้ำสอง
ครับ
นี่จะพักไว้ประมาณ 10 นาทีเนาะ ครับ กุ๊กเอกเนาะ นั่นก็ ครับ
10 นาที
ครับ เอาไว้อย่างอี้เลยนะครับ มันยัดน้ำลง
แล้วก็ผักนี่จะบ่เค็มด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าบางตี้ ถ้าว่ามันเขาแจ้เกลือเยอะไป เอามาจิ้มผ่อแล้วล้างกี่น้ำก็ยังเค็มอยู่ ผมมีวิธีหื้อบ่หื้อเค็มเลยครับ
ครับ
คือเอาน้ำแข็งนะครับ สัก 5 บาทก็ได้ ใส่แจ้ผักไว้เลย แล้วก็ใส่น้ำคลุกคลิกสักกำ หื้อน้ำแข็งมันละลาย ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีเหมือนกันครับ แต่ความเค็มจะบ่มีเลย มันจะดึงออก ดึงออกจ๋นบ่มี แต่มันจะกรอบ แต่บ่มีความเค็ม
ผักตี้เขาตี้ซื้อมากะ
ครับ ตี้เขาแจ้เกลือ ไอ้ประเภทตี้ว่าอย่างผักกาดดองตี้มันเค็มล้ำไปอะ เขาแช่น้ำแข็ง น้ำแข็งสักอีกได้เหรอ ถ้าสักผักกาดดองสัก 10 บาทเนาะ น้ำแข็ง ครับ สักเนี้ย แช่น้ำนับสักหน่อย ทิ้งไว้สัก 10 นาทีเหมือนกั๋น พอเต๊อะ จะมีก๋านเค็มเลยผม
อ๋อ น้ำแข็งมันจะดูดออก
ส้มกับบ่ส้มเลยนะผม
ครับ โอ้ นี่ก็เทคนิคนะครับ
ครึ่งของตี้ใส่นะครับ สักครึ่งหนึ่ง
แครอท
ครับ
อ๋อ อ๋อ นี่เฮาใจ๊หมดหัวก่อ
เอาบ่หมดครับผม
อ๋อ บ่ต้องหมด
ครับ
มันเหลือ นี่ครับ นี่
เอาสีสันเอา
กิ๋นเมื่อนั้นนี่เลยครับ
เออ บ่เมินนะผม ถ้าว่าไอ้วันนี้เขาพร้อม อธิบายด้วยเนาะ ครับ พร้อม เป็นที่ผม
ต้มตั๊กแตนเก่งไก่เอกอะ
ได้มาจากดาบนะครับ ดาบซอสที่พาไปนะครับ ครับ เป็นเส้น
ซื้อมาก็หาย
เพราะว่ามันกับตัวนี้ครับ
นี่หัวไชเท้าครับ
แต่
หัวไชเท้าครับ ไม่ใช่หัวไชเท้า
มาใส่ตัวนี้ด้วย แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ถ้าเป็นไอ้กิมจิต้นหอมเนี่ยเขาจะใส่ตัวนี้ ครับ ตัว มันกลิ่นมันฉุนนะครับตัวนี้
ครับ
กลิ่นนี่มันเหมือนกับไอ้วาซาบิอย่างเงี้ย
ใจ้มันบ่นักเนาะ
นักอยู่ผม แต่ว่าผมต้อง
อ๋อ ใจ้นักอยู่
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นไอ้ตี้ขูดเป็นเส้นนะก็ดี ตี้ว่าขูดประเทศนะครับ เป็นเส้นนะครับ ครับ มันจะเร็ว
ฮะ
เส้น
นี่ใส่กิมจิหรือว่าใส่ต้ม
ไหน
ครับ อ๋อ ใส่กิมจิครับผม
อ๋อ กิมจิแหละ
อันนี้ผม
หลายสูตรเนาะ
ผมจะมีติดก่อน
มา เออ เออ อ่ะ
จะ
แฟนใหม่นี่ได้สบายแล้วเนาะ ย่างอาหารเนี่ยไม่ต้องได้ยุ่งแล้วเนาะ
จะมีผักดอง สูตร
ดูนะครับ
นี่ได้อยู่ คล่องแคล่วขนาดไหน
ได้ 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 เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยว มันมาแล้ว เดี๋ยวกำ รออันนี้แล้วกำ ได้ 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 ได้
ปิดแก๊สเลย
ละเอียดอีกนิดเนาะ
ครับ ปิดแก๊สเลยครับผม
หัวไชเท้านี่ใจ๊เยอะหน่อย
ครับ
เนาะ เยอะกว่าแครอทเนาะ
ครับ
โอ้ย อันนี้ซื้อมายังบ่ได้ประเดิม ยังบ่ได้นี่ได้เนี่ย
อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่เนาะ
ครับ ฝามันนี่เลย
ไปล้างนั่นนะ
ล้างนี่บ่ได้ นี่บ่ล้าง นี่บ่ล้าง
อ๋อ ล้างอันเดียวเนี่ย ไป
ตัวนี้ต้องใส่
เครื่องเคียงมันหลายอยู่เนาะ ครับ เวลาทำกิมจิ
ตัวเก่ามันสูง
ถ้าเฮาเตรียมพร้อมก็ไอ้มันก็ไม่ต้องจะเร็วครับผม
ครับ
เตรียมแรกกำเดียวนะครับ
ครับ
ว่าอัน
หอมหัวใหญ่
เพราะว่า
อ๋อ หอมขาวกีบใหญ่นี่ก็ซอยกะ
ครับ เพราะว่ามันกั๋วมันบ่ละเอียดอะครับผม
อ๋อ เขาจะปั่นแหละ
ครับ ปั่นกั๋วมันจะเป็นก้อน เป็นนั่นแบบนี้ มันเป็นเครื่องนี่เป็นเครื่องไอ้ปั่นยาก ครับ
นี่ไง ไฟแช็ก ชุดของเซเว่นมึงกะ มีวะ
ขิง
มีกะ
ครับ ขิง
หอมเนาะ ซอย
ครับ ใส่ตัวกันหมดเลย
เขาจะปั่นมันก็
ครับ เดี๋ยวเขาปั่นกำ
อ๋อ ครับ
ทินเนอร์ก้อนนี่ก็ เออ
อันนี้เขาปั่นกับบ่ปั่น
อ๋อ นี่บ่ปั่นครับ
อ๋อ บ่ปั่น
อันนี้บ่ปั่น
ปั่นก็มีหอม
เพราะว่ามันจะใส่พร้อมกันนี่
หอมหัวใหญ่เนาะ ขิง
วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นเลยครับ
กระเทียมกีบใหญ่นะครับ หอมขาว
อันนี้มันใส่ตัวกันครับ แต่ปกติบ่ใจ้ปั่น
อ๋อ นี่บ่ปั่น ครับ ครับ
มันนี่มาแปลก มันนี่กินของนอก
มันจะไปติด
น้ำตาล
ติดอะ ติด
อ๋อ
เอาน้ำมันใส่
น้ำตาล อันนี้ น้ำตาลทราย
ให้มันแดงแล้วขึ้นมา
พริกป่นก่อนไม่ใช่ อ๋อ ได้
น้ำตาลทรายประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลทรายนี่ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับผม
1 ช้อนโต๊ะครับ
นี่ครับ แล้วก็น้ำปลา
เอายี่ห้อใดก็ได้กะน้ำปลา
ครับนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อบ่าเก่าก็ซ้ำดี มันซ้ำเค็ม
อ๋อ
ครับ ไอ้น้ำปลาที่แบบที่ว่ายี่ห้อเก่าๆ นะครับ ที่ว่าเขาบ่ค่อยนิยมกันนะครับ นั่นน่ะ
ครับ
เค็มดีครับ
ตราหน่อไม้
ครับ นะครับ
อ๋อ
เค็ม
ถ้าน้ำปลาตรานั่นจะยังหลาย
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับ ใส่ด้วยกันนี่ครับ นี่ใส่เลย
พออย่างนี้แดง
เมาแล้วเสียใส่แล้ว
ครับ เหลือพริกเนาะ
ครับ เดี๋ยวพริกนี่ต้อง ถ้ารูปได้ก็ใส่ทั้งนี้ก็ได้ผม
อ๋อ พริกนี่แช่น้ำไว้
ครับ แต่มันจะบ่เผ็ดนะครับ เขาว่าเผ็ดบ่เผ็ดนี่นะครับ ได้เลย
แช่ไว้ประมาณกี่นาที
ก็ถ้าจะให้ดีก็แช่น้ำอุ่นเอาครับ ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีมันก็ตึงอืดแล้วครับ ที่เขาใช้ตำพริกอ่องนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับ เพราะว่าความเผ็ดมันออกไปกับน้ำนี่แล้วครับ
ครับ อันบ่ต้องแล่ก็ได้เนาะ
บ่ต้องแล่ก็ได้ครับ
เออ
แต่ถ้าคนเปิ้นกลัวเผ็ดก็
เอาไส้มันออก
ครับ
อ๋อ เอาเผ็ดๆ หน่อยนะกะ เอา
มันจะแดงแบบไอ้เหมือนกับไอ้พริกของเขาเลยอะ
อันนี้เขาบ่จ๋ำเป๋นต้องไปซื้อพริกเกาหลีมาใส่
สูตรนี้มันเขาบ่นี่กัน แต่ว่าผมใช้ตัวนี้เพราะมันประหยัดต้นทุนเยอะ
อ๋อ
ถ้าไปซื้อของไอ้พริกป่นของเกาหลีจริงๆ มา มันแพงผม 1 ขีดตกอยู่ประมาณ 100 กว่าบาทหรือ 200 บาทนะครับ ถ้าซื้อเยอะก็ต้องใช้ให้หมดนี่ผม ถ้าเขาใช้บ่หมด เขาแช่ไว้ตู้เย็นก็สัก 4-5 วันดมดูก็เหมือนกับสาบหืนนะครับ บ่ใช่ว่าของเปิ้นนะครับ แต่อันนี้มันของจริง
เคยผ่านมาเนาะ
ครับ เพราะว่าผมก็
ประสบการณ์ล้วนๆ นะครับ
ครัวเกาหลีนี่กับนี่เหมือนกันผม
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห ปลั๊กบ่ เอาเปลี่ยนตี้บ่ ปลั๊กมันบ่ค่อยดีอะ
เดี๋ยวๆ อุ้ย
ไปดูนะ
บ่ใช่ครับ ปลั๊กนี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายให้ได้ท่านนี้ครับผม แต่ว่า
ยัง
มันงอเอานะ
เออ
ผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายดีกว่า วันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องละเอียดนิดหน่อย
อ๋อ ละเอียดนี่กว่านี้
ครับ เดี๋ยวว่าผมใส่พริกเพิ่มนะครับผม
อ๋อ
ที่เหลือ เพราะว่ามันสีมันมาได้ด้วยครับ
ครับ เรียกว่าเพิ่มพริกไปหน่อย ครับ หมดเลยเนาะ 10 บาทเนาะ
10 บาทหมดเลย
ครับ
ปั่นมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ผม สีเขา
อ๋อ ครับ ปั่นมัน
สีมันจะเข้มกว่าที่ของเขา กว่าพริกป่นของเขา กว่ามันจะได้ คือว่าสีของเขาพริกจะออกอะ จะได้แหม 2 คืน ของเขานะครับ
ครับ
กว่าสีมันจะออก คือไอ้พริกนั่นเขาอาจจะผสมสีตัวก็ได้ ให้มันเป็นสีเข้มอะครับ สำหรับพริกมันแต๊ๆ มันจะบ่เอี้ยผม เนี่ยมันจะเข้มนะผม
ครับ โอเคครับ
ไม่ใส่เนี่ย
กากน้ำตาลกับไอ้นี่ผม น้ำปลาสองอย่าง นี่นะครับ
น้ำตาล พริก ครับ น้ำตาล น้ำปลา
เพราะว่าเกาหลีเขาจะบ่กินหวานกันเลย ถ้าเป็นที่เนี้ยออกมาเนี่ยมันจะออกหวานๆ นี่คือบ่ใจ้ครับผม
แต่หวานนี่มันเขา บ่ใจ้ครับผม ปรุงแต่งรสคนไทยเนาะ
ครับ
มา โอเค ขั้นตอนกันนี่นะครับ ผสมแล้วครับ นี่ลงมาแล้วครับ
ถ้าอันก็ถ้าทนกับความร้อนก็ดีอยู่ครับผม ที่มือนะครับ แต่ว่ามันจะเข้า
ใส่แต่มันฮ้อน มันจะฮ้อน
มันจะใส่ไป
เอาไปลวกไปซวบนี่
ครับ มันอันถ้าไอ้จับเยี่ยวแล้วครับ
ครับ แต่เมียก็เดือดร้อนทั้งบ้าน
นี่ก็เริ่มใหม่เลยกันนี่ เครื่องนี่ใหม่เลยนะ
ครับ
เครื่องใหม่ มา มา มา
อ๋อ
ด้วยช่วยกัน ได้สั่งไว้ว่าเอาเตรียมถุงมือไว้
ครับผมก็
ลืม
ทีนี้เขาไอ้ก็บดเป็นชิ้นลาบก็ได้แบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะบ่ส้มเหมือนกับเป็นยังเป็นไอ้สารกรดที่เขามาขายนะครับ มันจะเป็นแบบ จะว่าส้มๆ แต่ก็บ่ใจ้นะครับ มันจะเป็นแต่อย่าง
หอมเหมือนเครื่องแกง
คิวนี่ไอ้ก็ไอ้หัวไชเท้า
เออเนาะ
เข้าตาครับผม หัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ เข้าตา
ยอดครับผม
เผ็ด
ถ้าว่าใครอัน
หอมหัวใหญ่เนาะ
ครับ หัวใหญ่กับหัวไชเท้าครับ ช่วยกัน
เก็บนั่นแหละที่แบบพอเคลียร์กันไหน
ครับ ดังแบบเป็นหวัดครับ หายแล้ว ครับ
มันผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ
ครับ ถ้าเราใส่ผงรสเนี่ยมันจะเพี้ยนเลยครับ
อ๋อ ผงชูรสห้ามใส่เด็ดขาด
ครับ ใส่กับน้ำตาลแค่ 1 ช้อนโต๊ะครับ ไอ้น้ำปลา
ครับ
ครับ สองอย่างนะครับ
ใส่รสดีได้
บ่ใส่ครับ
แสบตา
เพราะน้ำมันนี่ดี น้ำมัน น้ำผักจะบอกนี่ไง
ครับ
ใจ้ กูอันนี้ใจ้เหรอ เขียงใจ้เหรอ
เขียง
ใจ้ละ เก็บเลย
เก็บเลย เก็บเลย
มันจะเป็นที่เขาเนี่ย เขาจะใส่อะ เนี่ย ใส่ทีละกันด้วยกันผม เพราะว่ามันจะเอียดหน่อย มันจะจ๊าหน่อยตัวเนี้ย ตัวที่เขาได้เข้านะผม
ครับ เอาใส่ทีละจั้นละจั้นเลยมันก็
ครับผม แต่ของผมนี่มันจะห้าวหน่อยเนาะ คือแบบคือมันน้ำผักกับน้ำเครื่องเข้าหาผักกับเนี่ยผม เนี่ยผม ครับ ใช่ ถ้าถึงเวลาครบรอบของวันน่ะ น้ำผักจะออกกับน้ำนี่ออกปุ๊บ มันก็คือบ่ต้องกลัวว่ามันจะจางกา จะเค็มกา มันจะนี่ก็มันจะบ่เต้ากันกา คือเต้ากันหมดทุกอย่าง
สัก 2 วันก็ได้แล้วเนาะ
เออ วันเดียวครับผม
วันเดียว
กินได้เลย
เราทำตอนนี้เสร็จทุ่มนี่เนาะ ครับ ทุ่มแหมวันพูกก็กินได้ละ
สัก 5 โมงก็ได้ ผม 5 โมงเลยก็ได้ผม
อ๋อ
ฝา
ครับ
ครับ
เออ มันเป็นจะหมักไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าพูกเมื่อเจ๊านะครับ สังเกตพอน้ำมันจะขึ้นแล้ว
อ๋อ
น้ำมันจะขึ้น มันจะมีน้ำขึ้นมาเลย
น้ำจะออกมา
อ๋อ ถ้าแมลงมาน้ำจะ ถ้าว่าเมื่อเจ๊ามีน้ำ ดาบใส่ถุงนี้เนาะ แล้วกดเบาๆ
ครับ
ให้มันท่วมขึ้นมาแหมนะครับ
อ๋อ
ครับ กดแหมรอบ
อ๋อ กดแหมรอบกะ
ครับ แค่กดเป๊กมันให้มันน้ำมันขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
มันจะแบบ
ละไว้หนึ่งคืนก่อนเนาะ
ครับ หอมแบบ
เทื่อหน้ากุ๊กเอกจะมาแนะนำสูตรอย่างแหมก็คอยติดตามนะครับ ฝีมือบ่ธรรมดาเลยแป้นะครับ
ทีนี้ นี่ผม มันพูกเมื่อเจ๊านะครับ สังเกตพอถ้ามันมีน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ได้แบบกดๆ เนาะ
อ๋อ
กดลงแหม มัน ครับ มันตึงจอบลงแหมสักอย่าง เพ่
อ๋อ
แมลงมาเพะเลยอะ
ครับ อ๋อ มันจะยุบลงเนาะยุบลง
ครับ ครับ
โอ้ กิมจิสูตรของกุ๊กเอกเลยนะครับ
อันนี้รับรองมันบ่ใจ้ว่ามันเป๋นสีนะ มันจะแดง ตัวนี้นะครับ
โอเค นี่เขาปิดฝาไว้เลยเนาะ
เอาปิดฝาไว้เลย จะได้ผมขอเช็ดอันนึง จะได้ ครับ เครื่องมัน
เอาละครับ ปิดไว้
ครับผม
เดี๋ยวมาถ้าผ่อนะครับ ประมาณสัก 2 วัน ถ้าไอ้โหน่งมาเข้าเวร เราจะเอามากินก่อนผ่อ แต่ผมเจ้ามันนี่ลืมมันก่อน
ครับ
กดลงมันก่อน
แต่ถ้า 2 วัน ถ้าว่าเฮาไปข้างนอก มันจะส้ม เริ่มส้มครับ เริ่มเป๋นเลยอะ
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเฮาจะเอากิ๋น เฮาก็เอามาเทหัวก็ได้ผม
อ๋อ
คือแล้วก็เสร็จแล้วเฮาก็เก็บไว้
ค่อยเอามากิ๋นเอา
ตู้เย็น
ครับ ตู้เย็นครับผม ถ้าไว้ข้างนอกนี่รับรองครับ วันที่ 2 นี่จะมีฟองอากาศขึ้นเหมือนกับแบบมันจะบูดนะครับผม
อ๋อ
มันจะนี่ แต่มันจะแบบส้มหรือเปรี้ยวแล้วก็บ่ใจ้ แต่มันก็บ่ค่อยน่ากิ๋นอีกอะครับ เฮาก็เก็บไว้ตู้เย็น ความเย็นหื้อมันฮักษาไอ้ตั๋วนี้มันได้
ครับ
อุณหภูมิ
โอเคครับ อันนี้ขอบคุณกุ๊กเอกจะนักนะครับ เน้อ มานำเสนอนะครับ ทำสูตรทำกิมจิ บ่ต้องไปถึงเกาหลีก็ทำตี้บ้านได้นะครับ ก็ใจ๊ อะหยังก็วัตถุดิบเนาะ จากบ้านเฮานี่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ จะใดเดี๋ยวเตื้อหน้าก็มีโอกาสเดี๋ยวขอเชิญกุ๊กเอกแหมเนาะ มาแนะนำหลายๆ เมนูนะครับ หลายๆ สูตรตี้ทำอาหารนะครับ โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ตี้เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ วันนี้ขอบคุณกุ๊กเอกเป็นอย่างสูงนะครับเนอะ เดี๋ยววันที่ 4 จะไปร่วมงานนะครับ งานแต่งงานมงคลเนาะ กุ๊กเอกเปิ้นจะสละโสดละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้สวัสดีก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับ ขอบคุณครับ